คือเครื่องที่เราเห็นนะฮะตามปั๊ม
ครับ
ของปตทเลย
หลักๆก็จะเป็นเครื่อง DC Fast Charge ที่มี สาม หัว ก็จะมี DC สอง หัว เอ ซี หนึ่ง หัวนะครับ
ครับอ๋อนี่ก็คือเครื่องมาอยู่ในรังอย่างนี้เลย
ถูกต้องครับ
อ่าพอเครื่องเนี่ยเอามาแกะ
จะมาแกะประกอบ power module เข้าไปแล้วก็มีการทดสอบเครื่องชาร์จว่าใช้งานได้ปกติหรือเปล่า
ครับ นี่ฮะเครื่องมาแล้วนะอยู่ด้านหลังผมนะไปเรากำลังเตรียมสายนะฮะเพื่อที่จะเอาตู้ข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่างนะครับสายที่จะใช้ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นไฟสามเฟสอันนี้เป็นสายขนาด เก้าสิบห้า square มิลทนกระแสไฟได้ หนึ่ง เค วี ก็คือ หนึ่งพัน โวลต์งานติดตั้งนะครับก็จะประมาณนี้ก็คือย้ำสายต่อสายเข้ากับตู้ทั้งสองตู้ใส่ power module เข้าไปนะครับหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องรอการไฟฟ้าเนี่ยมาติดตั้งหม้อแปลงมาเดินสายไฟจ้ำไฟเข้าแล้วเราถึงจะมาทดสอบเครื่องนี้แล้วก็มา คิว ซี กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ